ในการแข่งขันเพื่อเฟ้นหาเซียนซอฟต์แวร์ตามโครงการซอฟต์แวร์ตีแตกได้เดินทางมาถึงภาคสุดท้าย กับการคัดเลือกผู้เข้ารอบจากภาคกลาง และทีมนักพัฒนาซอฟต์แวร์ภาคกลางประกอบด้วย ทีมพิทรอย ทีมนอตราอินเทลเจนต์แมปอินโนเวชั่นทีมนอตราโลจิสติกอินเทลเจนต์โซลูชั่นทีมอีคาสตูดิโอทีมปลากัดทีม ทีมใจกล้า ทีมเลเวอร์ฮิล ทีมไนเทค ทีมมายาวดี และทีมลูมลิงซาสซึ่งทีมทั้งหมดได้เข้าร่วมโปรแกรมพัฒนานักธุรกิจซอฟต์แวร์อย่างเข้มข้น จากผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดธุรกิจเทคโนโลยี การเข้าถึงแหล่งเงินทุน และเทคนิคการนำเสนอผลงาน
สวัสดีครับ วิชัยวรธานีวงศ์ครับ นักจัดรายการวิทยุและโทรทัศน์ เป็นที่ปรึกษาของโครงการเซียนซอฟต์แวร์ในครั้งนี้ครับ วันนี้นะครับมาบรรยายในหัวข้อ present ให้ดี PR ให้โดนนะครับ ซึ่งการนำเสนอนั้นถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการที่จะทำให้ผลงานต่างๆ ที่พัฒนาที่สร้างสรรค์มานั้นประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเรามีสินค้าดี เราก็ต้องมีกระบวนการในการนำเสนอที่ถูกต้องและโดนใจด้วยครับ โครงการนี้มีประโยชน์ต่อนักพัฒนาซอฟต์แวร์ไทยทุกคน ไม่ว่าท่านจะเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์ในช่วงของสมัครเล่น หรือว่าทำเป็นอาชีพ เพราะว่าการที่มีเวทีให้ได้นำเสนอผลงานนั้น ถือว่าเป็นบันไดที่จะทำให้ท่านก้าวไปสู่ความสำเร็จนะครับ หลายๆชิ้นงานเลยทีเดียวนั้น เป็นชิ้นงานที่ดีและมีประโยชน์ แต่ว่าไม่ได้ถูกนำเสนอ เมื่อนั้นไม่มีใครรู้ แต่ว่าถ้าหากว่ามีเวทีในการประกวดแบบนี้ จะทำให้พวกเขาเหล่านี้นั้น สามารถนำผลงานที่เขาคิดค้นพัฒนา และตั้งใจที่จะทำให้เป็นผลงานที่โดดเด่น ก้าวเข้าสู่เวทีการประกวดระดับประเทศ และก้าวไปสู่ในระดับโลกต่อไปครับ
เมื่อการเฟ้นหากลุ่มคนผู้มีความฝันเดียวกัน จากทั่วทั้งประเทศสิ้นสุดลง จะมีผู้ที่สามารถก้าวต่อไปสู่ฝันได้เพียง 8 ทีมเท่านั้น การชิงชัยสุดยอดรางวัลเซียนซอฟต์แวร์รอบสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้ว ติดตามความเคลื่อนไหวการแข่งขันได้ที่ www.sipa.or.th จัดโดยสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ องค์การมหาชน หน่วยงานภายใต้การกำกับของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร